สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม ชมพระเครื่องกันนะครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเพื่อนๆ โอเคไม่โอเคก็ ต้องพิจารณาเอานะครับ ก็ตามที่บอกนะครับ เราไม่ได้เป็นเซียนนะครับ เราไม่ได้เป็นเซียน ก็คนไหนเป็นเซียนก็ดูเอานะครับ พระครูญาณวิลาศแดงนะครับ หรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เขาเรียกว่าเป็น เสื้อเกราะแห่งจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพื่อนๆ ซึ่ง เหรียญนี้ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม นะครับ ตอนนั้นหลวงพ่อแดงท่านอายุ แปดสิบสอง ปีนะครับ แปดสิบสอง ปี ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ หลวงพ่อแดงท่าน เกิดปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับ สิบเจ็ด กันยายน พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ตาม ประวัติที่ผมพอจะจำได้นะครับ พอจะจำได้นะครับ หลวงพ่อแดงรัตตโต รัตตโต ซึ่งเป็นฉายาท่านจะเป็น สั้นๆนะครับ ท่านก็มี วัตถุมงคลออกมานะครับ ที่ที่เห็นนะครับ ผมจะเห็นจะจะมีอยู่ มีรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ แล้วก็จะเป็นรุ่น รุ่นอีกรุ่นรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่นที่ท่านนั่งคุกเข่านะครับ ที่ท่านนั่งคุกเข่า แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่ท่าน ทำกับ หลวงพ่อเจริญนะครับ หลวงพ่อเจริญ ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของท่านเองนะครับ แล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่น เป็นเหรียญพศเดียวกันนี่ครับ ออกพศสองพันห้าร้อยสามเนี่ย แต่เป็นเหรียญเล็กๆนะครับ จำชื่อรุ่นไม่ได้นะครับ รุ่นนั้น ท่านก็เป็นพระเกจิอาจารย์สายปฏิบัตินะครับ ถึงว่ากันว่ามีหูทิพตาทิพนะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ พระเกจิสมัยยุคโบราณนะครับ จะส่วนมากจะเป็นพระที่มีความเขาเรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ แต่ละองค์ท่านจะมีความศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าท่านปฏิบัติจริงๆ ไม่เหมือนพระสมัยนี้นะครับ พระสมัยนี้จะไม่ค่อยปฏิบัตินะครับ ส่วนมากจะก็เหมือนกับที่เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่บ่อยๆนะครับ เหมือนที่เป็นข่าวเป็นข่าวอยู่บ่อยๆ ก็เป็นเป็นพระที่ดังๆทั้งนั้นนะครับ พระดังๆทั้งนั้น ไม่เหมือนพระสมัยยุคเก่าๆ ยุคเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ร้อยกว่าปีผ่านมาเนี่ยก็จะหายากนะครับ หายากพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ก็ยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่ แต่ว่าก็ยังหายากอยู่ แล้วแต่ใครจะมีบุญไปไปพบไปเจอท่านก็แล้วกันนะครับ ว่าพระอรหันต์องค์นั้นในยุคนี้ยังมีอยู่ไหม ในยุคปัจจุบันนี้ ณ พศนี้ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพื่อนๆท่านใดยังคิดว่ายังจะมีพระอรหันต์อยู่บ้างหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนมีแน่นอนนะครับ มีแน่นะครับ สมัยก่อนมี ก็อยู่ที่ความศรัทธานะครับ เหรียญของท่านบางเหรียญเหมือนคล้ายๆกับเหรียญหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ย ที่ว่าเหรียญหลวงปู่ทวดที่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็ตามแต่นะครับ ที่เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดเนี่ยก็จะมีความศักดิ์สิทธิ์ จะแท้หรือไม่แท้นะตามที่ ผู้ที่เขามีประสบการณ์เขาเล่า กันมาเขาบอกว่า เหรียญหลวงปู่ทวดนี่จะเป็นเหรียญแท้หรือไม่แท้หรือว่าจะเป็น เป็นพระเนื้อผงอะไรก็ตามแต่นะครับ ขอให้เป็นพระเครื่องของท่านเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์นะครับศักดิ์สิทธิ์มาก หลวงพ่อแดง วัดเขาบันไดอิฐ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สิริอายุของท่านก็ได้ เก้าสิบห้า ปีนะครับเพื่อนๆ ผมก็มี มีอยู่สองเหรียญนะครับมีอยู่สองเหรียญแบบนี้ แต่ว่าเหรียญหนึ่งอ่ะผม ให้เพื่อนบูชาไปแล้วนะครับ เหรียญนี้ผมก็เลยเก็บไว้ เก็บไว้บูชาเองนะครับ เก็บไว้บูชาเอง ถึงจะ เรียกว่าอะไรนะ ไม่โอเคนะหรือว่า ยังไงก็แล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่า อยู่ที่ความศรัทธานะครับอยู่ที่ความ เคารพความศรัทธาในบารมีของท่านนะครับ บรรดาลูกศิษย์ลูกหาก็คงจะ ระลึกถึง คุณงามความดีของท่านนะครับผม เล็กๆน้อยๆนะครับเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆแต่ประวัติโดยย่อๆนะครับของหลวงปู่ท่าน นำมาให้เพื่อนๆชมแล้วก็ บอกกล่าวกันว่าความเป็นมาของท่าน ก็คือท่านเป็นคนน่าจะเป็นคนพื้นเพจังหวัดเพชรบุรีนั่นแหละครับ โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ